สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะพาท่านมา ชม ปราสาทเปือยน้อยนะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น นะครับ ปราสาทเปือยน้อยนี่ ว่ากันว่าเป็นปราสาท ที่มีความสวยงาม ไม่แพ้ปราสาทพนมรุ้ง หรือปราสาท หินพิมายเลยนะครับ ซึ่งจากรูปพรรณสันฐานนี้ ปราสาทเปือยน้อยสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในช่วง ศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด มีการก่อสร้างเพื่อใช้เป็นศาสนสถาน ประกอบพิธีกรรมต่างๆ และปราสาทเปือยน้อยนี้ ได้นำหิน ซึ่งเป็นหินทรายนะครับมาจากแถวบริเวณ วัดพระพุทธบาท บ้านลาดนะครับซึ่ง จะมีการตัดหินแล้วก็ชักลาก มาสร้างเป็นตัวปราสาท ซึ่งจากแหล่งหินมานี่ก็ห่างจากตัวปราสาทเปือยน้อยสักประมาณ สิบกว่ากิโล พอเราเดินเข้ามาก็จะเจอโคปุระนะครับ หรือ ซุ้มประตูด้านทิศตะวันออก พื้นด้านล่างนี้จะสร้างด้วย หินศิลาแลง หรือทมอบายกรีมนะครับ แล้วกรอบประตู ทับหลัง หน้าบัน ด้านข้างนี้ก็ส่วนมากจะสร้างด้วย หินทรายนะครับ ซึ่งหินทรายนี้ เป็นหินทรายที่ เนื้อละเอียด อันนี้ก็เป็น ทับหลัง นะฮะและก็หน้าบัน แถวบริเวณ โคปุระนะครับ ซึ่งเป็นทับหลังพระอินทร์ประทับบนหน้าการ เข้ามาด้านในนะฮะจะเป็นปรางประธาน ขนาบด้วย ปราง เล็กอีกสองซ้ายขวาอีกสองปรางแล้วก็จะเป็นห้องบรรณาลัย นะซึ่งปรางประธานนี้จะสร้างอยู่บนฐาน ไทที ที่ ทำด้วยหินศิลาแลงนะครับ จะมีองค์ประธานอยู่ตรงกลาง ปรางองค์ซ้ายและองค์ขวานะฮะซึ่งจะเป็นปรางที่อยู่ทางด้านทิศเหนือ หรือและก็ทิศใต้ของปรางประธาน ฐานนี้ก็สร้างด้วยหินศิลาแลง นะถัดจากหินศิลาแลงมาก็จะเป็น สร้างด้วยอิฐดินเผา ส่วนข้างในนี้ก็ อิฐดินเผาด้วยนะครับ แล้วก็มีทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ นะซึ่งมีพระนางลักษมีนั่งอยู่ที่ทางด้านปลายเท้า มีดอกบัวผุดขึ้นจากพระนาภี ก็คือสะดือ นะครับ นะซึ่ง ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์นี้ ถือว่าเป็นทับหลังที่สวยงามอีกที่หนึ่งนะครับ ในประเทศไทยนอกจากที่พนมรุ้ง ที่ปราสาทกำแพงใหญ่ แล้วก็ที่พระธาตุนารายณ์เจงเวงแล้วก็ยังมีที่ ปราสาทเปือยน้อยนี่แหละครับ ที่เสา กรอบประตูด้านในนะฮะก็จะมี การจารึก เป็นอักษร เขมรโบราณ นะครับ ซึ่งจารึกว่าด้วยการ สร้างปราสาทแห่งนี้ เพื่อทำเป็นศาสนสถาน ในศาสนาฮินดู ทับหลังด้านทิศเหนือก็ ไม่มีนะฮะแต่ว่าหน้าลันหน้าบันนี้จะเป็นรวยระกาสลักลายประจำยาม ออกมาทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ก็จะเป็นกรอบประตูหลอก ทับหลังนี่ก็ หายไปนะครับ แล้วก็หน้าบันเป็นรวยระกา ลายก้านต่อดอกแล้วก็มีมกรคาย นาคห้าเสียน ทางด้านทิศตะวัน ทางด้านที่นี้ขององค์พระประธานนะครับ ก็หน้าบะหน้าการ หน้าบันนี้ก็เป็น ลายหน้าการคายดอกไม้นะครับ ก็ทับหลังของ ปราง องค์ด้านข้างของ ปราสาทปรางประธานนะครับ ซึ่งหน้าบันทางด้านทิศนี้จะเป็น ทับหลังนะครับทับหลังจะเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณประทับเหนือหน้าการ ข้างบนก็มี หลายหน้าการเหมือนกันนะครับ หลายหน้าการหรือ อีกชื่อหนึ่งเขาก็เรียกว่าเกียรติมุขนะครับ ด้านนี้ก็เป็นประตูหลอก ทับหลังก็ ไม่มีนะครับ ด้านนี้ทับหลังก็เหมือน จะยังแกะไม่เสร็จนะฮะ น่าจะเป็นพระวิรุณทรงหงส์ประทับเหนือหน้าการนะครับ หงส์ก็ยังแกะอะไรยังไม่เสร็จนะครับ ด้านนี้ก็ทับหลังจะเป็นพระอินทร์ประทับเหนือหน้าการ นั่งในท่าลีลา มหาสนะนะครับ คือนั่งชันเข่านั่นเองครับ ส่วนหน้าบัน ก็เป็น หน้าการเหมือนกันนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น โคปุระ ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ส่วนมากก็จะสร้าง ด้วย หินทรายนะครับมีช่องหน้าต่าง อันนี้ช่องประตูนะครับ และล้อมรอบด้วย คูน้ำนะครับ เพราะการที่สร้างปราสาทและมีคูน้ำล้อมรอบนี่ จะเป็นการช่วยให้ ตัวปราสาทไม่มีการทรุดนะทรุดยากอันนี้เป็นทับหลัง พระอินทร์ประทับเหนือนาการ ดังนั้นปราสาทนี้ก็จะต้องมี การสร้าง มีน้ำมาหล่อเลี้ยงล้อมรอบตัวปราสาทนะครับเพราะว่าจะทำให้ เพราะใต้ฐานปราสาทเนี่ยเขาจะเอาทราย มาเทไว้สักประมาณหนึ่งเมตรนะหลังถัดจากทรายมาเนี่ย ก็จะปูด้วย ศิลาแรง นะเอาศิลาแรงเนี่ยวางบน พื้นทราย แล้วเอาศิลาแรงมาทำเป็นฐานไพที เนี่ย ด้านล่างนี่จะมีศิลาแรงทั้งนั้นเลยนะ สร้างเป็นฐานก่อน แล้วถัดมาก็จะเป็น อิฐนะฮะอิฐดินเผา ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วนะฮะซึ่งกำแพงแก้วนี่สร้างด้วย ศิลาแรงล้วนๆนะหรือทมอบายกรี ด้านนี้ก็เป็น บรรณาลัยนะฮะ บรรณาลัยนี่เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คืออาจจะเป็นห้องเก็บพระคัมภีร์ หรือห้องสมุด ประจำ เทวาลัย เนี่ย ฐานไพทีเนี่ย จะก่อด้วยศิลาแรง และศิลาแรงนี้ก็จะทำฐานเป็นรูปบัวคว่ำ บัวหงายนะครับด้านบนจะเป็นบัวหงาย อ่านะฮะมีบัวหงาย อันนี้คือบัวหงายด้านบน นะครับ แล้วก็มีเส้นลวดอันนี้คือท้องกระดาน นะแล้วจะมีเส้นลวดมาเป็นบัวคว่ำ นะมีเส้นลวด อันนี้เส้นลวดนะ แกะเป็นเส้นลวด ฐาน ไพที อันนี้ก็จะเป็น อาคารบรรณาลัยนะ ด้านหน้าก็มีรูปหน้าการคายสิงห์ ด้านในก็จะเป็น ทับหลัง หน้าการ หงส์สองตัวประทับเหนือหน้าการ นะครับด้านบนก็เป็นหน้าการเหนือหน้าการก็เป็น รูปอะไรก็มองไม่ชัดนะครับเพราะว่า อันนี้คือ ลาย เถาวัลย์นะฮะหรือว่าลายก้าน แล้วด้านล่างนี้น่าจะเป็น ดอกลำดวนหรือเปล่าลักษณะกลีบคล้ายๆดอกลำดวน นะด้านล่างจะเป็น สิงคายก้านดอกไม้ เนี่ยหน้าการตัวนี้สวยมากนะ หน้าการคายดอกไม้ แล้วเป็นลายก้านต่อดอกไป อันนี้เทพนพเคราะห์เลยมาแล้วก็เป็นทับหลังพระอินทร์ ทรงช้างเอราวัณ หรือประกันทรงช้างเอราวัณ ด้านบนก็จะมี ไฟสวนทรงโค นะ อันนี้ก็เป็นหน้าบันเป็นโคปุระด้านตะวันออก หลังจากที่ ผมเดินชม ปราสาทเปือยน้อย เป็นเวลามาพอสมควรแล้ว ก็อยากให้ทุกท่านมาชมกันนะครับเพราะว่า เป็นของดีใกล้บ้านเรา มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เป็นแหล่งโบราณคดีที่ควรศึกษายิ่ง ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ